ก็คือมันสงบ พอมันสงบขึ้นอุเบกขาญาณได้ปุ๊บ ปัญญาญาณเกิด เมตตาคุณธรรมลูกเกิดทันที พอเมตตาคุณธรรมเกิดแล้วปุ๊บ ลูกจะมองมุมที่ดีของเขาได้
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ปล่อยใจให้เพลินไป กับภาษาที่มากระทบอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้จิตเขาเนี่ยมันไหลไปเรื่อย
อื
เพราะขาดการควบคุมสำรวม
ม
อินทรีย์ สังวร เรียกว่าไม่ได้สำรวมทางตา สำรวมทางหู สำรวมทางจมูก สำรวมทางกลิ่นใช่ไหม ตาหูจมูกลิ้น กาย ไม่ได้สำรวมใจ เพราะนั้นแค่เรากำหนดอิริยาบถย่อยมันคือการสำรวมใจ พอสำรวมใจปุ๊บ ศีล สำรวมปรากฏ ถ้าต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องก็คือกำหนดต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นเส้นได้ มันก็กลายเป็นใจเริ่มสงบเป็นสมาธิ พอใจสงบเป็นสมาธิ ตอนนั้นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสมาธิระดับไหน ถ้าสมาธิแค่ระดับปิติ มันก็มองโลกสวยสนุกสนานเฮฮา แต่ถ้าสูงละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึง คือ มันสงบ แล้วก็เห็นความเบาของจิต ตอนนั้นน่ะขั้นต่ำคืออุเบกขาญาณ พอจิตลูกอยู่ในฌาน อุเบกขาญาณปรากฏแล้ว คุณธรรมที่จะปรากฏตามมาก็คือพรหมวิหารสี่ เพราะนั้นไม่ใช่ว่าพรหมวิหารสี่จะเกิดขึ้นกันได้ง่ายๆ ถ้ากำลังของสมาธิที่เข้านั้นไม่ขึ้นถึงอุเบกขาญาณหรือฌาน ยาก เพราะฌานเนี่ยอยู่ในขั้นของทุติยฌาน ปฐมฌานเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วปิ่มๆที่พระปิติ แต่ผู้ที่ขึ้นถึงอุเบกขาญาณได้ คือผู้ที่ อยู่ในสมาธิฌานขั้นทุติยฌาน ว่าในเรื่องของกำลังของสมาธิ ผู้ที่เข้าฌานได้เป็นวสี ขึ้นอุเบกขาญาณได้เป็นวสี คุณธรรมพรหมวิหารสี่จะปรากฏขึ้น โดยอัตโนมัติเลย เพราะนั้นพระพุทธองค์ถึงทรงกล่าวว่าดูก่อนเธอทั้งหลาย จงอย่าเสื่อมจากฌาน แล้วธรรมของเธอนั้นจะไม่ต่ำทราม เธอจะอยู่เย็นและเป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า นั่นคือธรรมของ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป พระพุทธองค์ให้เจริญฌานให้เป็นวสี เป็นเหตุผลอันนี้แหละลูกแม่